การปรับปรุงสมบัติของพอลิเมอร์มีอะไรบ้าง และทำให้พอลิเมอร์ดีขึ้นอย่างไร วันนี้เราไปหาคำตอบกันค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ INK Lab ห้องเรียนวิทยาศาสตร์กับพี่อิงนะคะ วิดีโอนี้นะคะเป็นวิดีโอลำดับที่สี่นะคะที่เกี่ยวข้องกับการปรับปรุงสมบัติของพอลิเมอร์ค่ะ เพื่อให้ได้พอลิเมอร์ที่มีสมบัติที่ต้องการ และก็นำไปใช้ประโยชน์ให้อย่างมากขึ้นนะคะ ถ้าน้องอยากจะทำความเข้าใจวิดีโอนี้ให้เป็นอย่างดีนะคะจำเป็นจะต้องดูตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วก็อย่าลืมย้อนกลับไปดูอีกสามวิดีโอก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ ยังไงเราก็ไปเรียนกันเลยค่ะ ในเรื่องการปรับปรุงสมบัติของพอลิเมอร์นะคะ พี่ก็ได้สรุปมาจากหนังสือสสวทนะคะ เป็นหนังสือเคมีฉบับเพิ่มเติมนะคะสำหรับน้องๆสายวิทย์เนาะนะคะ ปีปรับปรุงนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะนั้นเขาก็ได้พูดถึงวิธีการปรับปรุงพอลิเมอร์หลายรูปแบบมากที่น้องๆจำเป็นจะต้องรู้นะคะดังนั้นพี่ก็เอาสรุปมาให้น้องๆ ถ้าน้องอยากจะได้รายละเอียดมากขึ้นนะคะ ก็สามารถไปดูได้ในหนังสือของสสวทเลยนะคะ อันดับแรกนี่คือคือการเติมสารเติมแต่งค่ะ สารเติมแต่งคือถ้าคิดง่ายๆเติมเข้าไปเพื่อปรับปรุงสมบัติอะไรบางอย่างของพอลิเมอร์ที่ตอนแรกมันไม่มีนะคะ ให้มีขึ้นมา เพราะว่าถ้าปรับปรุงได้ก็จะทำให้นำไปใช้ประโยชน์ได้มากขึ้นนะคะ จะมีอยู่สองกระบวนการหลักๆ ก็คือกระบวนการ วัลคาไนเซชัน ให้จำอย่างนี้นะคะ กระบวนการ วัลคาไนเซชัน จะเกี่ยวข้องกับยางพารานะคะ ยางพาราเนี่ยเขามีนะคะ พอลิเมอร์ของยางพาราเรียกว่าพอลีนะคะไซลีนนะคะ ขอโทษทีค่ะ พูดผิดนะคะ พอลีไอโซปรีนนะคะ เป็นยางพารานั่นเอง พอลีไอโซปรีนนะคะ ปกติแล้วยางพาราเนี่ยนะคะ ถ้าสมมติว่าเราเอามาดึงยืดนะคะ เขาก็จะไม่คืนรูปเนาะ ดังนั้นแต่ว่ายางพาราเนี่ยมีความสามารถหลายๆอย่างเลยที่สามารถนำเอาไปใช้ทำอะไรหลายอย่างได้ อย่างเช่นนะคะ ล้อรถยนต์ ดังนั้นเนี่ยเขาก็อยากจะทำให้ยางพาราเนี่ย ถ้าเราดึงไปแล้ว แล้วสามารถคืนรูปได้หรือบิดไปแล้วสามารถคืนรูปได้นะคะ เขาก็นำยาตัวยางพารานะคะ ไปเติมกำมะถัน กำมะถันก็คือตัว S นี่นะคะ ซัลเฟอร์นี่นะคะ แล้วก็จะทำให้ตัวกำมะถันเนี่ยนะคะ ไปเติมนะคะ เกิดปฏิกิริยาการเติมตรงพันธะคู่ของพอลีไอโซปรีนนะคะ แล้วก็เกิดการเชื่อมระหว่างสายของพอลิเมอร์ขึ้น เมื่อเกิดการเชื่อมตรงนี้ปุ๊บนะคะจะทำให้อะไรเกิดขึ้นนะคะ ทำให้ตัวยางพาราเนี่ยมีความคงรูปมากขึ้น แล้วก็คืนตัวได้ดี คงรูปหมายความว่าเขาไม่เปลี่ยนรูปง่ายๆนะคะ ก็สามารถเอาไปทำเป็นยางล้อรถยนต์ได้นั่นเองนะคะ อันนี้เป็นลักษณะโครงสร้างแบบสมมุตินะคะ โครงสร้างแบบสร้างขึ้นมานะว่ายางพาราเป็นเส้นเกลียว นะคะหมุนไปหมุนมาแบบนี้นะคะแต่เมื่อไปทำกระบวนการผ่านกระบวนการ วัลคาไนเซชัน นะคะตัวกำมะถันเนี่ยเขาก็ไปเชื่อมระหว่างสายของพอลิเมอร์นะคะก็จะเป็นผลทำให้เวลาเราไปดึงยืดเขาหรือบิดเขาเนี่ยเขาสามารถคืนรูปนะคะหรือว่ารักษารูปของเขาได้ดีขึ้นนั่นเองนะคะแล้วก็อีกกระบวนการหนึ่งนะคะเขาเรียกว่า plasticizer นะคะ plasticizer ก็คือเป็นเหมือนสารที่โมเลกุลเล็กๆเล็กกว่าตัวของพอลิเมอร์อีกนะคะใส่ลงไปนะคะแล้วตัวเขาเนี่ยเนื่องจากเขามีโมเลกุลเล็กๆใช่ไหมคะเขาก็จะไปแทรกระหว่างสายของพอลิเมอร์แต่ว่าการแทรกนี้ไม่ได้เกิดการทำปฏิกิริยาอะไรทั้งสิ้นนะคะดังนั้นเนี่ยบางทีนำพวกพลาสติกที่เติมสารพวกพลาสติ plasticizer ลงไปเนี่ยอาจจะหลุดออกมาได้ระหว่างการใช้งานนะคะอันนี้ก็ต้องระวังด้วยเนาะนั้นทำไปเพื่ออะไรนะคะเพื่อให้ตัวของพอลิเมอร์นั้นขึ้นรูปได้ง่ายขึ้นนะคะไม่แตกหักง่ายแล้วก็รวมถึงโค้งงอได้ดีขึ้นเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามีกระบวน เขามีสมบัติเหล่านี้ก็สามารถนำไปทำพอลิเมอร์ได้หลากหลายตามการใช้งานนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ การปรับเปลี่ยนโครงสร้างคือเปลี่ยนโครงสร้างของเขาเลยเมื่อกี้นี้คือแค่เติมอะไรบางอย่างลงไปโครงสร้างเขายังเหมือนเดิมใช่ไหมคะแต่ว่าสมบัติดีขึ้นอันนี้คือเปลี่ยนโครงสร้างเลยนะคะอันแรกเนี่ยคือเซลลูโลสแอซิเตตเซลลูโลสแอซิเตตคืออะไรคือเอาเซลลูโลสเซลลูโลสก็คือเส้นใยของพืชใช่ไหมคะหรือพูดง่ายๆก็คือส่วนของด้านนอกของเซลล์พืชนั่นเองนะคะ แล้วก็มาบวกกับกรดแอซิติกนะคะก็จะทำให้เกิดอะไรขึ้นนะคะทำให้โดยปกติเซลลูโลสที่หลอมไม่ได้นะคะพูดง่ายๆคือถ้าเซลลูโลสโดนความร้อนเนี่ยเขาก็จะไหม้ไปเนี่ยหลอมไม่ได้หลอมแล้วก็ขึ้นรูปไม่ได้แต่ถ้าเกิดมารวมกับกรดแอซิติกแล้วเนี่ยก็จะได้เป็นเซลลูโลสแอซิเตตทำให้เขาหลอมแล้วก็ขึ้นรูปได้นำไปใช้ประโยชน์ได้หลายๆอย่างนั่นเองนะคะต่อมาค่ะพอลิไวนิลแอลกอฮอล์นะคะเกิดจากการทำปฏิกิริยาของพอลิไวนิลแอซิเตตนะคะไปทำปฏิกิริยาไฮโดรลิซิสนะคะในเบสนะคะในเบสเนาะก็จะทำให้ตัวเขาจากที่ไม่มีหมู่ โอ เอช เนี่ยเกิดเป็นหมู่ โอ เอช ขึ้นมาเมื่อเกิดเป็นหมู่ โอ เอช ซึ่งหมู่ โอ เอช นะคะเป็นหมู่ที่มีขั้วก็จะทำให้พอลิเมอร์อันนี้นะคะละลายน้ำได้ดีขึ้นนั่นเองนะคะก็จะนำไปใช้อย่างเช่นนะคะทำเป็นกาวหรือว่าตัว emulsifier นั่นเองนะคะอันต่อมาค่ะไคโตซานนะคะไคโตซานเนี่ยเกิดจากการนำไคตินไคตินเนี่ยก็คืออยู่ในเปลือกของสิ่งมีชีวิตบางจำพวกอย่างเช่นพวกแมลงนะคะ แล้วก็นำไปทำปฏิกิริยาไฮโดรลิซิสในเบสเหมือนกันจะทำให้เขาเกิดหมู่อะมิโนหรือว่า เอ็น เอช สอง ซึ่งหมู่อะมิโนเนี่ยมีสมบัติเป็นเบสนะคะดังนั้นหมู่อะมิโนที่มีสมบัติเป็นเบสตรงเนี้ยเขาสามารถไปทำปฏิกิริยากับกรดได้นะคะแล้วก็เลยสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หลากหลายนั่นเองนะคะซึ่งตรงนี้น้องๆสามารถอ่านเพิ่มเติมรายละเอียดได้นะคะว่าแต่ละอันเอาไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไรนะคะในหนังสือของสสวทเนาะนะคะ ต่อมาค่ะนะคะเป็นการปรับปรุงสมบัติของพอลิเมอร์เป็นแบบโคพอลิเมอร์จำได้ใช่ไหมคะพี่พูดไว้ในวิดีโอแรกนะคะโฮโมพอลิเมอร์ก็คือมีพอลิเมอร์ที่มีมอนอเมอร์แบบเดียวหมดเลยแต่ว่าโคพอลิเมอร์ถ้าเราซูมเข้าไปดูเนี่ยจะมีมอนอเมอร์นะคะต่างกันนะคะสองแบบอยู่ด้วยกันนะคะและทีนี้นะคะโคพอลิเมอร์เนี่ยเขาก็จะมีรูปแบบในการจัดเรียงที่ต่างกันนะคะได้หลายรูปแบบเลยแบบแรกคือแบบสุ่มแบบสุ่มคือสมมุตินะคะเป็นมอนอเมอร์ A กับมอนอเมอร์ B เราเห็นแล้วเขาเรียงแบบสุ่มไปสุ่มมาเราไม่สามารถจัดรูปแบบให้เขาได้อย่างเช่น A B A A B B A B A A A อย่างเงี้ยมันมันไม่สามารถจัดรูปแบบได้นะคะเราสามารถเรียกว่าได้เป็นแบบสุ่มหรือเราสามารถเขียนย่อๆได้ว่ามีกลุ่ม A ทั้งหมด A ตัวแล้วก็มีกลุ่ม B ทั้งหมด B ตัวนะคะเป็นสุ่มๆนะคะเกาะกันอยู่นี้ลักษณะการเขียนแบบสูตรย่อนะคะของแบบสุ่มถ้าแบบสลับง่ายๆเลยค่ะ A สลับ B A สลับ B A สลับ B และจำนวนของเขาเท่ากันดังนั้นเวลาเราเขียนก็คือ A กับ B สร้างพันธะต่อกันและทั้งหมดจำนวน n หมายความว่า A สลับ B ไปเรื่อยๆเป็นจำนวน n คู่แบบนี้นะคะถ้าเป็นแบบบล็อกแบบบล็อกก็คือมี A แถบหนึ่งก่อนแล้วค่อยมี B แถบหนึ่งเป็นบล็อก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 ไปนะคะไม่ใช่สลับกันนะคะ อย่างอย่างนี้นะคะเขาก็จะใส่ลักษณะเป็นอย่างนี้ A ใส่อยู่อยู่ในวงเล็บใหญ่นะคะมีจำนวน A นะคะแล้วก็ B ใส่อยู่ในวงเล็บใหญ่แล้วก็มีจำนวน B แบบนี้นะคะแล้วก็แบบกิ่งค่ะแบบกิ่งนะคะแบบกิ่งก็คือมีสาย A หรือสาย B ก่อนก็ได้นะคะแล้วก็แต่ว่าสองสายเนี้ยไม่ได้เรียงต่อกันเป็นโซ่ตรงนะคะแต่ว่าต่อกันเป็นลักษณะแบบกิ่งนั่นเองนะคะแบบนี้ไม่ได้มีลักษณะการเขียนแบบย่อเขานะคะว่าเขียนยังไงเนาะอ่ะ ต่อมาค่ะ เป็นนะคะการปรับปรุงแบบพอลิเมอร์แบบพอลิเมอร์นำนำไฟฟ้านะคะพอลิเมอร์นำไฟฟ้าเนี่ยรู้สึกว่าจะคิดค้นโดยนักวิทยาศาสตร์สามท่านนะคะที่พี่จำไม่ผิดเนาะแล้วเขาก็ได้รางวัลโนเบลด้วยนะคะ พอลิเมอร์ตัวที่เขาคิดขึ้นมาก็คือตัวนี้นะคะพอลีอะเซทิลีนนะคะเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะเกิดขึ้นจากการที่ตัวของพอลิเมอร์นั้นนะคะเขามีพันธะคู่สลับพันธะเดี่ยวถ้าน้องจำได้นะคะพันธะคู่สลับพันธะเดี่ยวส่วนใหญ่ก็จะพบใน ตัวเบนซินเนาะเป็นวงหกเหลี่ยมแล้วพันธะคู่สลับพันธะเดี่ยวทีนี้พันธะคู่เนี่ยเขาสามารถสลับตำแหน่งได้ใช่ไหมคะเกิดลักษณะเหมือน resonance ได้นั้นการที่พันธะคู่กับพันธะเดี่ยวเนี่ยคะเกิดการสลับตำแหน่งกันเนี่ยนะคะก็อิเล็กตรอนเนี่ย ก็จะเกิดการย้ายตำแหน่งก็คือการสลับพันธะระหว่างพันธะกับพันธะคู่กับพันธะเดี่ยวก็คือการย้ายตำแหน่งของอิเล็กตรอนนั่นเองนะคะแล้วก็จะทำให้เกิดการนำไฟฟ้าขึ้นมาได้นะคะเขาก็เลยเรียกพอลิเมอร์ลักษณะนี้ว่าเป็นเหมือนกับพอลิเป็นสารกึ่งตัวนำนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะอันนี้พี่เอามาจากหนังสือเนาะอันนี้เป็นพอลิเมอร์ที่เป็นพันธะคู่พันธะเดี่ยวพันธะคู่พันธะเดี่ยวพันธะคู่ พันธะเดี่ยวเห็นไหมคะ ต่อไปเรื่อยๆเนาะ แล้วถ้าเกิดเขาเติมตัวออกซิไดซ์ลงไปนะคะ ตัวออกซิไดซ์ก็คือตัวที่มารับอิเล็กตรอนนะคะ เขาก็เกิดอะไรขึ้นคะ ตรงพันธะคู่เนี่ยก็จะกระโดดไปอยู่จะนะคะ เปลี่ยนสลับอิเล็กตรอนย้ายนะคะ จากพันธะคู่ไปอยู่ตรงพันธะเดี่ยว นั้นตรงตำแหน่งเนี้ยนะคะ ตรงตำแหน่งที่มีพันธะเดี่ยวอยู่ตรงนี้แถวๆนี้นะคะ จะเป็นบวก จะเป็นเหมือนเป็นขั้วบวกนั่นเองนะคะ อิเล็กตรอนก็เลยกระโดดไปนะคะเนาะ อันนี้มีการสลับตำแหน่งไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ดังนั้นการที่พอลิเมอร์เนี่ยโดยปกติเขามีสมบัติที่สามารถทำเป็นรูปได้ง่ายแล้ว แล้วก็สามารถนำไฟฟ้าได้ด้วยก็เราก็สามารถนำเอาเขาเอาไปใช้นะคะ ได้มากขึ้นในส่วนของเป็นพวกวงจรที่เกี่ยวข้องกับอิเล็กทรอนิกส์ที่ต้องนำไฟฟ้านั่นเองนะคะ และก็อย่าลืมนะคะ ถ้าน้องๆอยากจะฝึกทำโจทย์ให้มากขึ้นนะคะ เข้าไปดูคอร์สเรียนได้นะคะ ที่เว็บไซต์ข้างบนนี้ได้เลยนะคะ หรือว่า inklabteachable dot com นะคะ แล้วก็พี่อิงบอกว่าจะได้เจอน้องๆนะคะ เราสามารถสรุปได้ว่านะคะ การปรับปรุงสมบัติของพอลิเมอร์เนี่ยก็มีหลายวิธีด้วยกันค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะนำไปใช้ประโยชน์อย่างไรนะคะ แต่ทุกการปรับปรุงนะคะ ก็จะให้สมบัติที่ดีขึ้นนั่นเอง หวังว่าน้องๆจะเข้าใจวิดีโอนี้นะคะ ถ้ามีคำถามสงสัยอะไรฝากมาได้ที่ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะคะ ถ้าน้องชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ และก็อย่าลืมกดแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนน้องๆด้วยค่ะ แล้วก็ฝากกด subscribe หรือว่ากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามวิดีโอต่อไปของพี่อิงด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ